ค่ะก็จะมาดูเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวแขนขาของทารกนะคะค่ะ การเคลื่อนไหวแขนขาของทารกนะคะก็คือแขแขนขาของทารกนะคะ สามารถเคลื่อนไหวได้ดี แล้วก็ นิ้วนะคะเราก็จะนับนิ้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ โดยนิ้วนะคะก็จะมีทั้งหมด ห้า นิ้วไม่มีนิ้วเกินนะคะ หรือเรียกว่า polydactyly แล้วก็ไม่มีนิ้วติดกันหรือ syndactyly ค่ะ แล้วก็ขานะคะ ขาสามารถเคลื่อนไหวได้ดีนะคะ ไม่มีอาการ แล้วก็เคลื่อนไหวเท่ากันค่ะ การเคลื่อนไหว ไม่มีอาการขาหักนะคะ แล้วก็ไม่มีอาการสะโพกข้อหลุดอย่างแต่อย่างใดค่ะ แล้วก็นับนิ้วนะคะที่บริเวณเท้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ โดยการนับนิ้วนะคะก็คือไม่มี polydactyly แล้วก็ไม่มี syndactyly ค่ะ แล้วก็บริเวณลายนิ้วมือทั้งมือและเท้านะคะ ลายนิ้วมือของนิ้วมือนะคะ ไม่มีลายตัดขวาง มีลายนิ้วมือสองส่วนสามนะคะ แล้วก็ซึ่งบริซึ่งลายนิ้วมือตัดขวางนะคะ ซึ่งเกิดจากภาวะดาวน์ซินโดรมนั่นเองค่ะ แล้วก็บริเวณปลายเท้านะคะ มีลายลายเท้านะคะสองส่วนสามค่ะ ค่ะ แล้วต่อไปนะคะก็มาดูลักษณะหลังนะคะค่ะ ดูลักษณะหลังนะคะ กระดูกสันหลังนะคะ ไม่คดงอนะคะ ไม่มีอาการ spina bifida ไม่มีอาการ meningocele หรือ myelomeningocele ค่ะ ซึ่งจะเป็นภาวะผิดปกติของกระดูกสันหลังนะคะ ค่ะ แล้วต่อไปนะคะก็จะมาดูเกี่ยวกับอวัยวะเพศค่ะ ซึ่งอวัยวะเพศนะคะ ซึ่งเด็กเป็นเพศหญิง จะมี labia majora นะคะ ซึ่งบริเวณแคมใหญ่นะคะ ปิดบริเวณ labia minora ซึ่งปิดบริเวณแคมนอก ซึ่งความผิดปกติของเด็กที่คลอดก่อนกำหนดนะคะ ก็คือ labia majora นะคะ จะไม่คุม labia minora นะคะ บริเวณ clitoris ไม่บวมนะคะ ไม่มีเลือดออกประจำเดือนของเด็กนะคะค่ะไม่ค่ะ แล้วก็ไม่มีอาการผิดปกตินะคะ ไม่มีอวัยวะเพศกำกวมค่ะ